การประชุมกันของชาวปฐมอโศกเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม พ.ศ. 2554 ท่วมขึ้นอีกสาขาหนึ่งของชาวกองทัพธรรม กิจกรรมของศูนย์ก็ทำไปตามงบประมาณและทางปฐมอโศกได้สั่งซื้อขวดน้ำดื่มมาเป็นจำนวนมากและเด็กนักเรียนสัมมาสิกขา สารส้มมาช่วยบ้าง ทางโรงเรียนผู้นำก็บริจาคข้าวสาร ปฐมอโศก งานของศูนย์ก็มีการลงสำรวจพื้นที่และประสานงานกับภายนอกว่าจะช่วยเหลืออะไรกันได้บ้าง ในกลุ่มออกไปแจกจ่ายตามศูนย์พักพิงต่างๆ นอกจากนั้นจะต้องนำเอาสโลแกนสมัยที่ยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปและปรับท่อนท้ายอีกนิดหน่อยว่าไขน้ำใจออกมาให้ได้มากๆหมดๆ
ที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะท่วม ที่ ตำบลศรีสะทองอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทางชุมชนนะคะได้เดินทางเข้าชุมหมู่บ้านสุพรรณบุรีนะคะโรงบนที่นาแรงรักแรงฝันนะคะแล้วก็เนินพอกินนะคะหรือเจริญนะคะกรุงเทพนะคะซึ่งชุมชนนี้นะคะเคยลงพื้นที่ในโครงการกู้วิกฤตชุมชนน้ำท่วมมาแล้วนะคะแล้วก็มีที่วัดลาดสแกอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่าง การจัดทำโครงการกู้วิกฤตเลนจังหวัดนครปฐมค่ะแล้วก็จุดที่2นะคะในตัวตลาดบางเลนอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะซึ่งการแจกอาหารนะคะทุกจุดทุกที่นะคะดำเนินไปอย่างคึกคักนะคะโดยมีผู้มารับแจกหลั่งไหลกันมารับแจกกันเป็นจำนวนมาก บ่ายของวันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 โศกจะต้องมาปักหลักพักค้างเป็นเวลา 4 คืน 5 วัน เมื่อเดินทางมาถึงทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านและการมาของชาวปฐมอโศกที่ศูนย์ดอนแฝกนอกจากจะนำข้าวของมาแจกชาวบ้านแล้วในช่วงเวลา 4 คืน 5 วันได้มีการทำอาหารเลี้ยงชาวบ้านมีบริการตัดผมมีฐานให้กับญาติโยมที่มาร่วมงาน กิจกรรมการอบรมที่ดอนแฝกดำเนินไปเป็นเวลา 4 คืน 5 วันชาวบ้านให้ความสนใจพอสมควรที่ยังได้มีกิจกรรมสุดท้ายก็คือพิธีอำลานั่นเอง
ครับยินดีครับเชิญครับ
กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งที่มีกิจกรรมต่างๆให้พี่น้องประชาชนที่มาชมฝึกงานและทำการฝีมือทุกอย่างครับก็ร้านแม่ครัวแล้วก็ขอบพระคุณทีมงานของปฐมโศกทุกท่านครับขอกราบสวัสดีครับผม
ครับ